สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และในวันที่2นี้เด็กๆทุกๆคนก็จะได้เรียนรู้ในเรื่อง ประเภทของการสื่อสาร ประเภทของการสื่อสารมีอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ โทรทัศน์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ทีวีนั่นเองค่ะ เขาจะมีความพิเศษก็คือ สามารถดูทั้งภาพและก็เสียงไปพร้อมๆกันนั่นเอง ในที่บ้านใครมีโทรทัศน์บ้างคะ วิทยุ วิทยุนี้นะลูก เราจะใช้สำหรับฟังเสียงได้อย่างเดียวค่ะลูก จะไม่มีจอภาพนะคะ ฟังอะไรบ้างคะ ฟังข่าวสารต่างๆ หรือฟังเพลงนั่นเองค่ะ และเมื่อเวลาที่เด็กๆอยากปริ้นงานส่งคุณครูนะคะลูก เด็กๆต้องมี2สิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ 2สิ่งนี้นะคะ เขาจะเอาไว้สำหรับพิมพ์งาน ปริ้นงาน และส่งข้อมูลต่างๆนั่นเองค่ะลูก ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนต้องรู้จักสิ่งนี้ค่ะลูก สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ โทรศัพท์มือถือ และดูอีกฝั่งค่ะลูก โทรศัพท์บ้าน สองสิ่งนี้เราจะใช้สำหรับโทรพูดคุยกับคนที่อยู่ไกลเรามากๆเลย และภาพที่เด็กๆเห็นในตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่า หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์จะทำขึ้นมาจากกระดาษนั่นเองค่ะลูก เอาไว้ใช้สำหรับอ่านข่าวสารต่างๆนั่นเอง ในบ้านใครมีหนังสือพิมพ์บ้างคะ และภาพท้ายนี้นั่นก็คือ จดหมายนั่นเองค่ะ เมื่อเราอยากจะส่งเอกสาร หรือข้อความที่เขียนลงไปในกระดาษ เราก็สามารถที่จะส่งผ่านจดหมายได้นะคะลูก แล้วเราก็ต้องไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์นะคะ บุรุษไปรษณีย์เขาก็จะนำจดหมายของเราไปส่งให้กับคนที่เราอยากจะส่งให้ค่ะ การส่งจดหมายนะคะ ก็เป็นการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะลูก หลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้ว พอจะจำได้ไหมคะว่าประเภทของการสื่อสารมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆจำได้ ไหนลองตอบครูหน่อยสิคะว่า ประเภทของการสื่อสารมีอะไรบ้าง เก่งมากเลยค่ะ และที่บ้านของเด็กๆล่ะคะลูก มีเครื่องมือสื่อสารประเภทใดบ้าง อย่าลืมนะคะ เล่ามาเป็นคลิปสั้นๆ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนอนุบาลได้เลย และคุณครูจะรอฟังนะคะเด็กๆทุกคน